โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Door Simulator หรือเตะประตูจำลอง เบอร์ชื่อมันโคตรตรงตัวเลย คือมันจะเป็น map แบบแนว Simulator ทั่วไปแหละเนี่ยมันเตะประตู ใช่ไม่แค่นี้แหละ ไปเราไปเล่นกันในเกมดีกว่า อันนี้คือกูยังไม่ไปลองเล่นนะอันนี้คือแบบไปแบบสดๆเลย ไม่มีการซ้อมอะไรทั้งนั้นโอเคมาผมมาแล้วแล้วอะไรแจ้งเตือนกูเนี่ย อยากจะทำกับ ยังไม่ใช่กูยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย การ ต่อสู้ บอก กูยังไม่รู้อะไรเลย มาโอเคกด อ๋อโอเคเตะประมาณนี้เตะประมาณนี้มาไปรับของขวัญมีอะไรวะ โอเคมา โอ้ไงเตะประตู เตะประตู ตี เตะแม่งเลยเตะโอ้ยโอ้ย แม่งแบบแม่ง skin Minecraft ไปนะโอ้โหนี่ชั้นหินว่ะมา เอา cobblestone อีกอ่ะเอาเข้าไป โอ้โห cobblestone หนา1,000กูเริ่มเจ็บนิ้วแล้วนิ้วกูจะล็อกไหมเนี่ย โอเคมาไปเรามาเยอะแหละมา อันนี้คือแพ็คเริ่มต้นโอ้ยกูไม่มีเงินกูไม่มี Robux กูไม่มี Robux โอเคแล้วเราต้องไปไหนต่อคราวนี้ อันนี้เก็บกุญแจ กุญแจกูยังไม่ได้อะไรเลย อันนี้คือ โอเคมามันเหมือนมีให้เราหมุนด้วยใช่ไหม spin น่ะ กูกดถูกไหมไม่น่าถูก auto click โอ้ <laughs> ไอ้ยี่ไม่อัตโนมัติอย่างนี้เหรอวะเฮ้ยมันอัตโนมัติอย่างนี้เหรอ สวย โอ้เอาไม่เตะทีมันอ๋อ กดปิดปิดปิดไอ้เหี้ย auto train off อ๋อซ้อมโอเค VIP กูไม่มี มาเรามาหมุนเหนือมาสุ่มนี่จะหมุนฟรีครั้งต่อไปอีกสักหนึ่งวันเลยกูรอไปเต็มๆเลยหนึ่งวันมาจะได้อะไรดู เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้คือกูไปด่านต่อไปเลยใช่ไหมเนี่ย ว่าแต่ โอ้โห กูว่าอีกยาวไกลเลยไปเรากลับไปที่เดิมเรากลับไปที่เดิมกูว่าอีกยาวไกลดีกว่า กูว่าอีกยาวไกล โคตรสบายอันนี้โคตรสบายอันนี้สบายแหละกู มา อันนี้คือ กูได้5กุญแจกูได้11ละเอ้ย มา โอเค สวย หมอคือเราพอเราไปถึงสักเส้นชัยเราก็จะได้กุญแจมาโอเค ที่ซ้อมอยู่นะนี่เหรอ กูไม่มี VIP กูไม่มี VIP กูไม่มี VIP แล้วมันค้างอะไรเนี่ยเมาส์กูเป็นอะไรเนี่ยโอเค มา ปวดมือไว้เทรนนิ่งอัตโนมัติเลยนะ สภาพกูเหมือนในเกมกูเหมือนโกรธใครแล้วมัน ระบายไม่ได้กูต้องมาระบายกับหุ่น โอเคครับมาฟาร์มยาวๆกูจะทำให้ถึงสัก 1,000เลยไหม มาครับมาทำจนถึง 1,000 เลย มาโอเค มาพอกูว่าตีนกูน่าจะชำรุดเลยแหละอย่างนี้นะ โอเค รับของขวัญรับของขวัญมีอะไรวะ เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้กูน่าจะเอาแล้วมั้งไม่รู้ มีอะไรที่กูเอาบ้างเนี่ย อ๋อ10 คีย์โอเคเดี๋ยวกูดูที่ด่านอื่นกูไปได้ยัง อันนี้เขาต้องใช้กี่คีย์วะกี่กุญแจโอ้50โอเคกูรอเป็นปีเลย โอเคมาได้เวลาทดสอบความแข็งแกร่งมา โอ้ โคตรโหด ไอ้โคตรโหดเลยมา ชิวแล้วกูหนึ่งเอาไม่ติดไม่ติด บอกเลย 1,000 นะชิวๆนี่ คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป อันนี้มีไข่ใช่ไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ไม่มี Robux อันนี้คืออะไรอัปเกรดนี่ไงกูมีเพชรพลังเตะมา แค่นี้ โอ้โหไอ้เหี้ยเอาเข้าไป ส่วนลดไข่เอ๊ะ เนี่ยกูอัปเดตได้แค่นี้เนี่ย แค่นี้เนี่ย แค่นี้นะไม่แฟร์เลยกูควรจะ อัป เกรดได้มากกว่านี้ <laughs> กูชอบเตะขั้นแรกก็แม่งเตะแบบโอ้โหเหมือนกูโกรธใครมาหลาย หลายวันนะโอเค เครื่องทองนี่คืออะไรวะ มึงจะ render ให้กูไม่หรือว่ามันไม่ render ให้กูมา อันนี้ต้องใช้1 key ในการสุ่มใช่ไหมอันนี้ใช้ตั้ง5 key โชคใหญ่ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้กูกดมั่วนะ กูไม่รู้อะไรเลย อ้าว อ้าว แม่งมืด แม่งมืด เฮ้ยมันอะไร แม่งมืด เติม Robux อย่างนี้ ไอ้ไม่เอาแน่นอน มา เอาไหนดี เอาโอกาสได้ อันนี้อูน้อยอยู่ อันนี้ล่ะ โอเคมา เอาวันนี้ก่อนได้อะ1ตัว หวังกูจะได้แบบ ไม่กากเกินหมู โอกาสได้ uncommon กูได้ uncommon นี่นะ กูควรจะได้ระดับแล้วมาติดตั้งสัตว์เลี้ยงกู ไม่ยอมครับมา เดี๋ยวกูจะสุ่มอีกรอบนึงด้วยกัน เป็น อะไรยังไง มาเดี๋ยวกูจะสุ่มอีกรอบนึงเป็นอันนี้ มา ดูดิได้อะไร ไม่ธรรมดา กูได้ระดับไม่ธรรมดา กูอยากได้ระดับแรมา2ตัวติดตั้ง มีหมูกับ ตัวเหี้ยอะไรในครอล ตัวอะไรนกฮูกเหรอ ครอล กูไม่รู้ช่างแม่ง แล้วมันช่วยไหมวะ รู้สึกว่ามันช่วยอยู่นะ กูไม่รู้ดิ โอเคมา get a key อะไรเนี่ยมีโคโลก เดี๋ยวไม่ได้ small energy drink นี่คืออะไรวะ small energy drink มีรหัสบ้างไหมกูไม่มีโค้ด อ๋อ อ้าว อ้าว กูได้เฉยเลย อ้าว ได้เหรียญตามมาฟรีๆ อ้าว อ้ายได้ไปต่ออะไรอย่างนี้ อ้าว ทำไมกูได้เด้งกลับ อ้าว ได้กลับมาแล้ว โอเค โอเค อ้าว ทำไมกูไม่ได้ไปวะ ไง กูบอกเลย กูได้ฟาร์มเป็นชาติหนึ่งกูจะได้หนึ่งอันนะมาลองอันนี้ ทำไมกูเด้งไปเด้งกลับเด้งไปเด้งกลับ อันนี้ก่อน โอเค ก็ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ เอาตรงนั้นแม่งอึดอยู่เลยเว้ยเดี๋ยวขอดูเลยดิ ต้องเติม Robux ไม่ใช้แน่นอน การค้าเส้นทาง มันจะเหมือนมีไอ้นั่นน่ะกู น้ำอะไรสักอย่างอะเมื่อกี้ที่กูได้มา small energy drink คือดื่มอะไรดื่มแล้วกูมีพลังเหรอ รู้สึกท้อแท้ โอ้ 20,000โอ้โห โอเค กูใช้ auto click แม่งเลยไอ้เหี้ย เออ มาครับมา เตะ เตะยาวๆครับ เตะเพื่อไปเอากุญแจ เอา auto click กูเมื่อกี้เป็นไรวะไอ้เหี้ยแม่งทำงานไม่มีประสิทธิภาพไอ้เหี้ย เอา กูว่า auto click กูเริ่มเสียแล้วว่ะ เตะเองก็ได้ พลังกูหมดแล้วเหรอวะ มาอีก อันสุดท้าย อันสุดท้าย มา เตะ 6,000 อ้าว โอเค จะสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เหรอ โอ้ นี่ตัวหายากเหรอ แรก็ถือว่าโอเค มา กูได้ 10 กุญแจ ถือว่าใช้ได้เลย ไม่เลว ไม่เลว มา โอเค ผมน่าจะปิดคลิปละ อัดมากี่ 13 นาทีแล้ว โอเค ผมปิดคลิปดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ See ya ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย